ห้า อาการนะครับที่เกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะอันไหนร้ายแรงที่สุดหลายคนนะครับอาจจะเคยเจออาการเหล่านี้ครับอย่างแรกเลยครับปัสสาวะไม่สุดครับอย่างที่สองนะครับปัสสาวะไม่พุ่งนะครับอย่างที่สามนะครับฉี่ออกมาแสบขัดครับอย่างที่สี่นะครับปัสสาวะแล้วปวดท้องน้อยครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับปัสสาวะออกมาเป็นเลือดครับอาการพวกนี้นะครับอาจจะฟังดูไม่ร้ายแรงใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วนะครับมันคือสัญญาณเตือนของโรคบางอย่างที่ร่างกายของเรากำลังบอกเราอยู่นะครับดังนั้นนะครับอาการที่ร้ายแรงที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับคือการที่เราฉี่ออกมาเป็นเลือดครับเพราะว่าอาจเกิดจากการติดเชื้อรุนแรงนิ่วหรือว่ามะเร็งกระเพาะปัสสาวะก็ได้นะครับแต่ว่าอาการอื่นๆนะครับก็ไม่ควรละเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าเราเริ่มมีปัญหาของการขับถ่ายหรือว่าระบบภูมิคุ้มกันของเรานั่นเองนะครับเราจึงต้องเริ่มดูแลร่างกายภายในโดยเฉพาะภูมิคุ้มกันการลดการอักเสบและการปรับจุลินทรีย์ในร่างกายของเรานะครับหนึ่งในสูตรที่ช่วยได้นะครับคือการรวมสารสำคัญต่างๆครับอย่างเช่นพวกเบต้ากลูแคนนะครับสารสกัดจากมากิเบอรี่ซิงค์หรือว่าวิตามิน ดี สาม ครับซึ่งส่วนผสมทั้งหมดนี้นะครับอยู่ในวิตามินกล่องสีม่วงที่เพิ่มเคยบอกไปแล้วครับสุขภาพที่ดีนะครับเริ่มจากการที่เรารู้ทันอาการของเราครับดังนั้นนะครับอย่ารอให้อาการเล็กๆนะครับกลายเป็นโรคร้ายแรงนะครับใครเคยมีอาการแบบนี้นะครับพิมพ์ว่าเคยไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ